สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel The Fun Story กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมาทำ afternoon routine นั่นเองก็คือตอนบ่ายทำอะไรบ้างนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยว่าทำอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับทุกคนมาดูกันเลยว่าวันนี้ทำอะไรกันบ้างนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยไป ขณะนี้นะทุกคนเป็นเวลาบ่ายสองนั่นเอง ตอนนี้ก็กำลังปั่นงานภาษาอังกฤษอยู่เดี๋ยวให้ดูทุกคน ทุกคนที่ทำนะทุกคนก็จะมีภาษาไทย แล้วก็วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาคณิต วิชาภาษาอังกฤษนะทุกคนนี่ ตอนนี้ก็ทำเสร็จไปหนึ่งวิชาแล้วนะทุกคนก็ก็คือวิชาเอ่อคณิตศาสตร์นั่นเองนี่ เพิ่งเสร็จไปสดๆร้อนๆนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้กำลังทำวิชาที่สองอยู่นะทุกคนก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนี่เลย ตอนนี้กำลังจะทำอยู่นะทุกคนมีเพิ่งได้เขียนชื่อเองอย่าโฟกัสลายมือนะทุกคน โฟกัสเถอะขอร้อง เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูเลย ทุกคนตรงนี้เหมือนอาจจะดูแบบ โต๊ะเรียบร้อยมากเลย ถังขยะยังไม่ได้เอาไปทิ้ง เจอเก้าอี้ก็เข้าได้นะทุกคน นี่เก้าอี้ตรงนี้หักไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ทำไปด้วยแล้วก็เป่าลูกโป่งเล่นไปด้วยนะทุกคน ชิวๆจริงๆ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ เป่าแล้วเดี๋ยวค่อยเป่า เดี๋ยวเราจะมาจริงจังกับงานนะทุกคนให้มันเสร็จไปตอนนี้เลย มาดูกันว่าเป็นไง นี่ครับทุกคนในขณะที่ปั่นงานไปก็ดู Epic Time ไปด้วยนั่นเองช่องโปรดเลยคลิป ช่องเขาสนุกมาก อธิบายใบงานให้ทุกคนฟังแล้วกันนะทุกคนนี่เลย อันนี้ก็ โอเค เริ่มไม่รู้เรื่องแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวขอทำก่อนแล้วกันทุกคน ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนั่นเอง ในขณะเวลาบ่ายสามยี่สิบสามนาทีนั่นเอง ขณะนี้ก็ทำเสร็จแล้ว ก็ถือว่าทำไปประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเสร็จไปทั้งหมดสี่วิชานั่นเอง ก็บ่ายสามครึ่งนะทุกคน ตอนนี้ก็ ตรวจงานตรวจไอ้พวกตัดต่ออะไรไปเรื่อยเปื่อยนะทุกคน มีเครื่องเขียนอะไรบ้าง นี่ก็ ทุกคนอาจจะได้ดูแล้วนะตอนที่ลงคลิปนี้ไป โอเค แล้วก็มาตรวจดูไปก่อน ในวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ channel The Fun Story กันเยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกันเยอะๆด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับทุกคนก็ตรวจงานทำอะไรเสร็จทุกอย่างแล้วนะ ก็แบบวันนี้มันก็เป็นวันว่างๆชิวๆมากๆเลย เดี๋ยวก็อืมอืมอืม ล่วงล่วงล่วงตอนนี้ก็เดี๋ยวจะออกไปนั่งข้างนอกนะแอบ นี่นะครับทุกคนก่อนออกไปข้างนอกเราก็หยิบน้ำสไปซ์ไปกินด้วยนั่นเองก็เดิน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  อ้าวกล้องแบตหมดแล้วเนี่ย โอเค งั้นปิดคลิป บ๊ายบาย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe วันนี้ไปก่อนนะครับ